ทำไมช่วงนี้ทำอะไรก็ติดขัดนะครับหรือว่ามีเรื่องที่ต้องแก้ต้องเคลียร์หรือวิธีแก้ไขนะครับในปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนนะฮะไปจนถึงช่วง ต้นเดือนเมษายนนะครับอันนี้เราจะบอกว่าเรื่องที่ติดขัดมีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็แก้ปัญหาอย่างไรนะฮะเนี่ยเราจะได้รู้ดวงล่วงหน้าเพื่อป้องกันเหตุแล้วก็แก้ได้นะครับ มีเรื่องอะไรบ้างแต่ไม่ใช่แค่ปัญหาคืออะไรแค่นั้นไม่ใช่ฮะปัญหาคือและทางแก้ทางออกทุกเรื่องที่เราจะเจอกันจากนี้ไปนะครับคืออะไรแก้อย่างไรนะครับนี่แหละมันสำคัญตรงที่แก้อย่างไรถูกไหมฮะถ้ามันตรงกับเราแล้วอ๋อวิธีนี้แก้ได้นะครับแล้วมันก็จะเตรียมตรงกับหลายคนที่ต้องเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับมาครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของ ความคิดวุ่นวายการตัดสินใจมีปัญหาและผิดพลาดและลังเลนะฮะเพื่อนๆครับในช่วง จากนี้ถึงสิ้นเดือนฮะจนถึงไปช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับผมจะเรียกว่าจากนี้ถึงกลางเดือนเมษายนนะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันเยอะคือการตัดสินใจผิดพลาดนะครับ มีความคิดสับสนวุ่นวายเพื่อนๆเป็นไงไหม ช่วงนี้ช่วงนี้จะรู้สึกว่ามันคือดาวพุธนะฮะโคจรวิปริตอยู่นะฮะ หนำซ้ำดาวพุธในเรือนดาวราหูนะครับมันมีความลังเล ยังไงดีเนาะชีวิตนะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้จะคบหรือจะเลิกดีหรือจะยังไงคือมันมีความสับสนทางอารมณ์นะครับทุกเรื่องนะไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะฮะบางทีเรื่องงานลังเลนะฮะกับชีวิตเอายังไงต่อดีเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราจะเลือกซ้ายขวา A B ให้คนมาช่วยดีไหม อันนี้คือความสับสนบางทีก็บอกใครไม่ได้ปัญหาในปัญหาต่างๆนานาฮะฉะนั้นช่วงนี้ก็เรียกว่ามีความสับสนวุ่นวายพยายามนะครับในช่วงนี้หาคนมาช่วยนะฮะหรือพยายาม ตัดสินใจสักอย่างทุบไปเลยนะฮะโดยที่อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจใช้เหตุและผลในการตัดสินใจนะฮะเหตุผลข้อมูลมันมาสนับสนุนให้เราต้องตัดสินใจข้อไหนก็ให้ใช้ข้อนั้นนะครับอย่าใช้อารมณ์นะฮะใช้ใช้อารมณ์และความรู้สึกเนี่ยมันจะดึงไปในจุดที่เราอยากทำแต่ว่าบางทีไม่ถูกต้องถูกไหมฮะอ่าฉะนั้นใช้เหตุและผลนะฮะและข้อมูลที่ถูกต้องนะครับในการตัดสินใจนะโอเคนะครับข้อที่สองฮะ ดาวศุกร์โคจรวิปริตระวังปัญหาเรื่องการเงินนะครับเนี่ยเริ่มเป็นนะฮะเพื่อนๆเป็นไหมว่าค่าใช้จ่าย หรือว่า เรื่องของ รายรับรายจ่ายบางทีมันตึงนะฮะไม่ใช่ว่าเราต้องช็อตนะครับเพียงแต่ว่ามันเจอของถูกใจนะฮะหรือของจำเป็นต้องใช้ต้องซื้อ สังเกตไหมว่าช่วงนี้ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของเราเดี๋ยวหายเดี๋ยวพังเดี๋ยวเสียนะฮะมีทั้งของใช้ในบ้านหรือว่าเรื่องของยานพาหนะบางคนก็มีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับนี่คือข้อที่สองฉะนั้นระวังเรื่องเงินดีๆอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเพื่อนๆเบรกไว้ก่อนนะฮะอย่างน้อยเห็นเงินไว้ให้นานที่สุดในบัญชีก็ก็ชื่นใจหน่อยนะครับแต่ถ้ามันซื้อกระจุกกระจิกเรื่อยๆนะฮะมันน้ำหยดลงหินนะฮะนั้นหินก็คือเงินในบัญชีมันก็กร่อนนะฮะฉะนั้น เรียกว่าข้อที่สองในเรื่องของปัญหาเรื่องการเงินนะฮะจะหนักหน่วงเป็นพิเศษฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบาๆแล้วก็ และรายจ่ายนะฮะบางทีมันมีเข้ามาแบบไม่สัมพันธ์กันนะครับจากนั้นข้อสองคือระวังปัญหาเรื่องเงินนะครับช่วงนี้เป็นกันเยอะนะดาวศุกร์โคจรวิปริตนะครับรายจ่ายที่คาดไม่ถึงไม่ไม่คิดว่าจะเสียไม่คิดว่าจะพังหรือต้องซ่อมอะไรบางสิ่งบางอย่างถูกหลอกถูกโกงก็มีด้วยนะครับเนี่ยช่วงนี้เจอกันกระหน่ำ summer sale ข้อสามนะครับ ความรู้สึกหรืออารมณ์ช่วงนี้นะฮะดาวอาทิตย์มันเจอดาวราหูในเรือนพินาศนะครับมันเรื่องของศัตรูนะครับในที่ลับหรือความลับเปิดเผยนะครับนี่แหละคือต้องระวังเจอคนแทงข้างหลัง เจอคนหักหลังเจอคนพูดถึงเราในทางที่ไม่ดี เจอปัญหาจุกจิกที่ทำให้เราไม่สบายใจ เจอเรื่องที่เราแบบกังวลหรือเครียดนะฮะช่วงนี้ต้องระวังอย่างนะครับคือเรื่องของ ทำอะไรก็ตามมีคนจับผิดนะครับบางทีเราก็ไม่ได้ต้องการ คือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าเราก็หงุดหงิดที่ต้องมาจับผิดคอยตั้งกล้อง ซี ซี ที วี มาทำให้เรารู้สึกว่าเผลอหน่อยก็มีคนจับตาดูหรือมาตรวจ เช็ค ผลงานของเราอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แค่เรื่องงานนะบางทีเรื่องที่บ้านนะฮะฉะนั้นต้องระวังเรื่องการตรวจสอบครับพยายามถ้าอยู่ด้วยกันก็ทำให้สบายใจนะฮะแต่ถ้าปัญหาจุกจิกไม่สบายใจถ้าเป็นเรื่องของงานเพื่อนๆก็ต้องระวังอย่างถ้ามีคนมาตรวจสอบเราบางทีเราก็หงุดหงิดนะฮะก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วกันนะฉะนั้นต้องระวังศัตรูในที่ลับหรือว่าความลับเปิดเผยใครที่มีความลับอะไรก็ตามก็เก็บเก็บเหนียวแน่นอย่าประมาทนะอย่าทำอะไรที่มันล่อแหลมต่อ ต่อสิ่งที่ ต่อก็เรียกว่าต่อตัวเองนะฮะอะไรก็ตามต่อชื่อเสียงต่ออะไรก็ตามนะโอเคนะครับข้อต่อมาครับระวังความสัมพันธ์อันตึงเครียดดาวศุกร์นะครับต้องบอกว่า มันยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ฮะดาวศุกร์โคจรวิปริตมันหมายถึงความสัมพันธ์ต่างๆที่ก่อให้เกิดการเข้าใจผิดความสัมพันธ์ต่างๆที่ก่อให้เกิดความตึงเครียดระหว่างเราระหว่างคนในครอบครัวหรือระหว่างเรื่องของที่ทำงานฮะฉะนั้นวาจาหรือการพูดคุยช่วงนี้ต้องระวังมากๆบางทีไปกระทบ คนใกล้ตัวกระทบใครต่างๆนานาได้นะครับนี่ไหมฉะนั้นช่วงนี้คำพูดคำจาหรือวาจาต้องระวังนะครับข้อต่อมาข้อที่ห้านะฮะ ปัญหาสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้มันป่วยไข้ไม่สบายได้ง่ายๆนะฮะแล้วก็เรือนวินาศจริงๆมันเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพร่างกายโรคประจำตัวอยู่ก็โผล่ขึ้นมานะฮะโรคปุบปับฉับพลันนะครับหรือว่าติดเชื้อง่ายนะครับอยู่ๆไอใครที่ไม่สบายนะฮะเราไปอยู่ใกล้เขาไอเขาแคกมาเราป่วยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือปัญหาจากการพักผ่อนไม่พอนะครับเพื่อนๆต้องระวังนะฮะ นอนไม่พอพักผ่อนไม่พอมีความเครียดแฝงปัญหาสะสมป่วยเลยนะครับเนี่ยช่วงนี้จะป่วยกันเยอะนะครับ save save ร่างกายในเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของงานนะครับจริงๆดาวพุธนะฮะ ที่มันโคจรวิปริตแถมหนำซ้ำดาวอาทิตย์นะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศนะฮะเจอดาวราหูจะเรียกว่าอุปสรรคในเรื่องงานมาหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะฮะบางทีเรื่องบางเรื่องนะฮะอยู่ๆมันก็ไม่เคยเป็นปัญหาเลยอยู่ๆก็เกิดเรื่องเนี่ยครับคือบางทีเราก็แก้สถานการณ์ยากเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของปัญหาอุปสรรคเรื่องงานนะครับบางทีเราอาจจะปัญหาบางอย่างไม่เคยเกิดนะฮะอยู่ก็ผุดขึ้นมาบางทีปัญหามาจากคนใกล้ตัวนะครับบางทีปัญหามาจากลูกน้องบริวารนะฮะฉะนั้นถ้าใครที่ ช่วงนี้มีงานต้องระวังรอบคอบระวังงานทำไม่ทันอ่าระวังคำสั่งด่วนฉับพลันทำให้เราแก้ปัญหาไม่ทันนะฮะแล้วก็บางทีดาวโคจรเสียบางทีดาวพุธพูดแล้วเจรจาเลื่อนคลาดเคลื่อนหรือไม่สำเร็จก็ได้นะฮะฉะนั้นถ้าเราจะต้องคุยอะไรก็ตามต้องมีหลักฐานมีเอกสารมายืนยันจะพูดปากเปล่าคุยปากเปล่าไม่ได้นะฮะต้องมีอะไรที่มาเป็นสิ่งประกอบทำให้คำพูดเรามีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะฮะฉะนั้นอุปสรรคการงานบางทีการสื่อสารการพูดคุยหรือการโน้มน้าวใจคนหรือการขายงานนะฮะต้องระวังวาจาการสื่อสารต้องระวังเป็นพิเศษผมมุ่งเล็บเรื่องการสื่อสารนะครับแล้วก็เรื่องอารมณ์เป็นพิเศษนะฮะต่อมาข้อที่เจ็ดนะฮะเรื่องของการถูกการเข้าใจผิดในสังคมนะครับต้องบอกว่า ดาวพุธเกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะฮะ ในช่วงนี้อาจจะมีคนใส่ร้ายใส่ความเรานะบางทีเจอแบบคนตีความผิดนะฮะในสิ่งที่เราสื่อสารออกไปนะฮะดังนั้นระวังเรื่องการสื่อสาร ระวังเรื่องของการพูดคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกัน ระวังเรื่องของการกล่าวอ้างหรือถูก ปั่นหรือถูกแซะหรือถูกเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็น่ากังวลนะฮะในข้อนี้คือบางทีเราอาจจะไม่ได้ทำสิ่งนั้น แต่คนเข้าใจว่าเราทำเพื่อนๆเคยเจอไหม อารมณ์แบบเนี้ย วิธีแก้นะฮะในช่วงนี้ก็พยายามนะครับมีอะไรก็สะสมหลักฐานเอกสารนะฮะคือถ้าเราคุยด้วยปากเปล่าไม่ได้เราก็ต้องมีหลักฐานคุยถ้าใครบอกว่าเนี่ยเรากล่าวอ้างสิ่งนั้นเราก็มีนี่ไงข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเอกสารนี่เราไม่ได้พูดเลยนะครับเห็นไหมมันก็ปิดปากหุบปากใครได้นะครับฉะนั้น ทำอะไรก็ตามต้องมีหลักฐานเอกสารมีอะไรยืนยันนะครับเอาไว้นะแล้วก็เกิดการเข้าใจผิดในสังคมบางที เราอาจจะต้องระวังตัวเองนิดนึงนะฮะในการพูดในการคิดในการทำนะฮะบางทีเราอาจจะโมโหใครแล้วพิมพ์นะฮะไปนะฮะแล้วก็ไปสื่อมันก็ไปลงหรือบางทีคนรอบตัวเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีนะครับต้องระวังนะฮะข้อแปดครับเกิดความไม่มั่นใจ ในอนาคตนะฮะเรียกว่าไงเดียเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ดาวราหูนะที่มันเกี่ยวพันนะฮะกับเรื่องของความสับสนนะครับจริงๆมันก็ทำให้เราเกิดเรื่องของ ความไม่มั่นใจว่าเราไงกับชีวิตดีนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมว่าช่วงนี้คนลังเลจะอยู่ต่อหรือทอแค่นี้หรือจะเอายังไงกันต่อดี หรือมีความสับสนกับชีวิตนะครับบางคนมองไม่เห็นว่าเราจะเดินทางในอนาคตในวิธีไหนทำอาชีพเดิมอยู่ไหม หรือ จะหารายได้พิเศษอย่างไรคือมันมืดๆนะฮะเหมือนกับช่วงที่เรามองบางอย่างไม่ออกนะครับฉะนั้นช่วงนี้เรามีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรก็ทำตามหน้าที่ไปก่อนนะ บางทีดาวมันคาดมันเคลื่อนนะฮะในช่วงเดือนนี้จนถึงกลางเดือนหน้านะฮะแสงสว่างมันอาจจะรอจังหวะเวลาก็ได้นะครับฉะนั้นไป เหมือนกับเราเดินในทางมืดนะฮะในที่มืดแล้วเราไม่มีตะเกียงไม่มีไฟนะฮะ บางทีเราก็ต้องเดินช้าๆนะเดินมองที่เท้าก้าวต่อก้าวไปนะครับ จะไปมองว่าถึงหรือยังอีกไกลหรือเปล่าแต่มันมีแสงนะฮะฉะนั้นก็ค่อยๆเดินก้าวต่อก้าวไปนะฮะให้มันพ้นช่วงเดือนนี้แล้วก็ถึงสงกรานต์ก่อนก็ดีนะฮะเออฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้ฮะเกิดความสับสนเราก็ก้มหน้าก้มตาทำแต่ละข้อไปนะครับในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละราวเออนะโอเคนะฮะข้อต่อมา มันมีเรื่องต้องเสียสละนะครับเพื่อนเพื่อนเคยเจอไหม ในเรือนวินาศนะฮะมันคือการต้องสูญเสียบางอย่างอาจจะต้องยอมแลกอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้บางอย่างที่มีค่ามากกว่านะครับเหมือนกับปลาเล็กตกปลาใหญ่นะครับบางอย่างจะต้องสูญเสียความสบายใจ หรือความสุขส่วนตัวเล็กน้อยเพื่อที่จะเอาความสุขส่วนตัวที่ใหญ่กว่า มันอาจจะต้องสูญเสียนะครับความคุ้นชินของนิสัยเราบางสิ่งนะฮะคือทิ้งนิสัยเราบางอย่างเพื่อที่เราจะก้าวเดินต่อไปนะครับในการที่จะได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านะหรือว่าบางทีอาจจะต้องเสียอย่างง่ายคืออย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับของบางอย่างอาจจะต้อง ต้องแลกด้วยความเหนื่อยแลกด้วยเวลาแลกด้วยเรื่องส่วนตัวนะครับหรือว่าเวลาส่วนตัวมาเพื่อให้งานมันเดินต่อเพื่อให้โปรเจกต์มันสำเร็จนะครับมันเป็นการสูญเสีย แต่ไม่ใช่สูญเสียหรือเสียหายนะครับบางทีมันเป็นการสูญเสีย บางอย่างที่เราคุ้มค่าต่อสิ่งที่ได้มานึกไหมฮะมันไม่มีอะไรที่ได้ทุกอย่างถูกไหมเออ เราเป็นตัวของเราแบบนี้แล้วเราก็ต้องทำแบบนี้เราก็ต้องได้ทุกอย่างแบบนี้นะครับโดยที่เราไม่ต้องสูญเสียเลยบางทีมันก็ยากนะเออฉะนั้น มันอาจจะต้องลงทุนนะครับอะไรบางอย่างอ่าผมว่าเพื่อนๆลองนำไปประยุกต์ ให้เข้ากับ งานหรือสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่นะครับเนี่ย เราจะต้องแลกหรือสูญเสียหรือเสีย อะไรบางสิ่งเพื่อให้ได้สิ่งที่มั่นคงสิ่งที่ มีค่าหรือมีราคาหรือสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการนะครับนี่คือสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นนะฮะโอเคครับต่อมาข้อสิบนะฮะ ระวังปัญหากับผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจนะฮะดาวที่สัมพันธ์กับดาวราหูในเรือนวินาศเนี่ย ระวังมีการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่หัวหน้าระวังการปะทะอารมณ์ปะทะคารมกับผู้ที่ตำแหน่งสูงกว่าระวังเรื่องของ การ ขัดใจนะฮะกับคนที่พอมี power นะครับในสังคมอ่าหรือว่าในที่ทำงานหรือในครอบครัวอ่าฉะนั้นช่วงนี้พยายามนะฮะ ก็ก้มหน้าก้มตานิดนึงนะฮะเราก็ไม่ได้ให้ใครเอาเปรียบนักแต่ว่าเราก็อย่าไปแบบอาจหาญนะครับชนกับใครจริงๆจังหวะชนมันมีเพียงแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับชนตอนนี้เสียมากกว่าได้นะฮะแล้วเราจะไปแลกหรือเสียทำไมถูกไหมฮะนั้นช่วงนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้เลี่ยงการชนหรือปะทะกับผู้ใหญ่หัวหน้าหรือผู้มีอำนาจนะครับมันเสียมากกว่าได้นะฮะไม่คุ้มนะครับโอเคนะแล้วข้อสิบเอ็ดนะครับเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับเอกสารคดีความแล้วก็สัญญาต่างๆนานาฮะช่วงนี้ดาวพุธโคจรนะฮะอยู่วิปริตอยู่นะครับในเรือนราหูพุธในเรือนราหูยังอยู่อีกสักระยะนึงเลย ฉะนั้นนะครับก็ต้องระวังเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเอกสาร ปัญหาเกี่ยวกับสัญญาการเซ็นต่างๆนานานะฮะหรือว่าการตรวจทานไม่ครบนะครับผิดพลาดเราเสียหายไปตรวจสอบงานดีๆครับใครที่มีหน้าที่ต้องตรวจสอบอะไรต่างๆนานาให้ละเอียดนะครับ แล้วก็จะต้องยื่นเอกสารสำคัญอะไรก็ตามก็รีบเร่งนิดนึงแล้วก็พยายามรอบคอบนะฮะให้ให้ให้ละเอียดมากๆนะครับแล้วก็ข้อสิบสองระวังถูกหลอกลวงหรือคนไม่จริงใจครับโอ้นี่ก็มันก็เรื่องสำคัญนะบางทีจะชวนลงทุนอ่าเราไม่จำเป็นเราอย่าเพิ่งรีบลงทุนบางทีอาจจะเจอนะครับเรื่องบางเรื่องที่ต้องคุยใจแลกใจช่วงนี้อาจจะไม่ได้นะครับ ใจต้องแลกกับความมั่นคงหรือต้องชัวร์ <laughs> อะไรก็ตามต้องชัวร์ก่อนนะครับก็เรียกว่าพยายามระวังการถูกแอบแฝงถูกแอบอ้างนะครับต่างๆนานาช่วงนี้ต้องระวังหลายๆเรื่องนะถ้าดูโดยรวมก็ระวังเจอคนไม่จริงใจนะครับมาทุกรูปแบบนะ บางทีเอาอะไรมาหลอกล่อเรานะฮะเอา เอาคำพูดมาหลอกล่อเรา เอา สิ่งของมาหลอกล่อเราเอาความหวังมาหลอกล่อเรานะฮะบางทีเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรพวกนี้ต้องระวังนะครับผมว่าเราพอจะมองออกถ้าเรามองไปกลางๆนะฮะความสัมพันธ์แล้วก็การกระทำบางอย่างมันมันพอจะมองได้นะครับก็โอเคนะครับแล้วก็ประการต่อมาข้อสิบสามนะครับระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องหรือเพื่อนสนิทนะฮะจริงๆดาวพุธโคจรวิปริตในเรือนราหูเนี่ย ดาวพุธคือสาชะมันเป็นเรื่องของการ ทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวนะฮะหรือก็คนใกล้ตัวบางทีเพื่อนร่วมงานกันได้ฉะนั้นระวังปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนนะฮะแล้วข้อสิบสี่ครับมีสิบห้าข้อนะฮะระวังการหมดไฟ ช่วงนี้มันแบบเบิร์น burnout นะ เบื่องาน เบื่อหลายๆอย่างนะครับมันเซ็งๆอ่าฉะนั้น ถ้าเราอารมณ์แบบนี้เราพยายามหาวิธีปั๊มอารมณ์ดีๆฮะมันมีความไม่พึงพอใจในสิ่งที่เราชอบหรือบางทีในสิ่งที่เราทำนะอ่าบางทีเราก็ชอบสิ่งนี้แต่ทำไมช่วงนี้มันแบบหมดไฟก็มีนะฮะฉะนั้นพยายามปั๊มอารมณ์หรือพยายามหาวิธีทำให้ปัญหาต่างๆมันผ่อนคลายคลี่คลายได้นะฮะ หรือหาอะไรที่ทำง่ายๆไปก่อนนะฮะหรือหาคนมาช่วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเรารู้สึกแบบหมดแรงหมดไฟก็ระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับหาวิธีทำให้เราปลุกอารมณ์เราขึ้นมานะครับ หรือพักผ่อนบางเรื่องก่อนหรือบางเรื่องยังไม่จำเป็นต้องทำหรือต้องแก้เอาไว้ก่อนคือบางอย่างเราแบกไว้เยอะ มันก็เหนื่อยนะฮะมันก็ท้อนะครับฉะนั้นบางอย่างก็วางทิ้งไว้ก่อนนะอะไรที่มันจำเป็นต้องต้องยังไม่จำเป็นต้อง เคลียร์ต้องทำต้องคิดในช่วงนี้เอาไว้ก่อนเลยนะครับไว้ที่หลังเลยเอาเรื่องร้อนๆก่อนนะฮะไปเรื่องๆไปนะครับแบกไปเรื่องๆไปนะฮะมันก็จะไม่เครียดนะครับข้อสุดท้ายระวังเรื่องของอุบัติเหตุ มีดวงอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับช่วงนี้ระวัง save ร่างกายนะฮะมีเรื่อง เรียกว่าอุบัติเหตุเล็กๆก็น้อยไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่นะครับช่วงนี้มันมีเหตุปัจจัยนะครับอะไรที่เกี่ยวกับวินาศเนี่ย หรือว่าความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะฮะบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนแผนกระทันหัน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ฉะนั้นช่วงนี้เขาอุบัติเหตุไม่ใช่ว่าต้องเจ็บตัวอย่างเดียวบางทีอุบัติเหตุทางเอกสาร อุบัติเหตุทางการติดต่อต่อรองมีเรื่องอุบัติเหตุที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ใช้ไหวพริบใช้ความสามารถใช้ปัญญาในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ สิบห้า ข้อนะครับ ช่วงนี้จนถึงสงกรานต์นะฮะเรื่องที่ต้อง safe ต้องระวัง หรือเรื่องที่มันสามารถเกิดเรื่องได้มากที่สุดนะครับ มันจะเกิดประมาณ สิบห้า ข้อนี้ ทั้งปัญหาแล้วก็ทางออกของปัญหานะครับโอเคนะฮะเรารู้ปัญหาเราต้องมีทางออกนะ ไม่ใช่พูดแต่ปัญหามีอะไรบ้าง ทางออกไม่รู้คิดเอาเองนะฮะไม่ได้นะฮะก็พยายามหาช่องทางของทางออกให้ในเกี่ยวข้องกับดาวนะฮะในทุกๆเรื่องไว้นะครับโอเคครับขอให้โชคดีปลอดภัยทุกท่านครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ